แล้วสองคนนี้ใครเหมือนมารดามากที่สุด
ไม่ต้องเดาเลย นะฮะไม่ต้องเดาเลยนะฮะ สาวนี่แบบสมมติเราร้องเพลงให้เขาฟังอะแบบ
เออเออ
เพลงการ์ตูนอะไรที่เขาดูอย่างเงี้ยแบบ Let it go อะไรเงี้ย
เออ เออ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 
Let it go ลูกจะแบบ นะ ซิลลี่แล้วอลันก็จะแบบแย่ ทางบ้านไม่สนับสนุนความสามารถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่แถวจตุจักรนะครับนี่ไงเวิร์งวินเทจแบบนี้ข้างๆตึกแดงนี่เองนะครับวันนี้เนี่ยต้องแปลกใหม่นิดนึงนะครับไม่ค่อยได้มาสถานที่ที่เน้นข้าวของวินเทจขนาดนี้เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะได้รับเกียรติจากคุณนายลุลานะฮะคุณ <laughs> ซึ่งเป็นเพื่อนที่แหมไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวนะครับคุณลุลาเนี่ยเขาก็โดนเพื่อนฝูงเมาส์ตลอดเวลาเนาะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ร้ายกาจนะเขาเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติเป็นกุลสตรีในการทำงานคราฟต์ต่างๆด้วยซึ่งก็คงไม่มีใครเหมาะกว่าย่านนี้เท่ากับลุลาอีกแล้วเห็นว่าวันนี้เขามีกิจกรรมใหม่นะเป็นการ tufting อ่ะ tufting เหมือนกับเป็นการเหมือนทำลายบนพรมอะครับไม่รู้เหมือนกันจะยากหรือเปล่าแต่ว่ามีเพื่อนคนนี้มานี่ไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเขาเป็นตัวแม่ด้านงานคราฟต์อยู่แล้วส่วนผมก็คือถ้าเกิดเป็นงานคราฟต์แบบนี้ก็สมัยเรียนก็คือตกนะ <laughs> ก็เอากลับมาบ้านให้แม่ทำให้ตลอดนะไม่รู้วันนี้จะรอดหรือเปล่านะไปดูกันดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับมา เอาละครับระหว่างรอคุณลุลานะครับเรามานั่งพักกันสักครู่ดีกว่าครับวันนี้นะครับรายการของเราสนับสนุนโดยนมเปรี้ยวโปรไบโอติก Dutch Mill Plus ครับแหมถ้าเป็นแฟนรายการ MR.SMITH ของจริงต้องรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับโปรไบโอติกคืออะไรครับคือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับมาตาครับตอบต่อครับคืออะไรครับ <laughs> เราพบโปรไบโอติก
คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ครับผมดีมากครับเราพบในอาหารประเภทไหนบ้างครับโปรไบโอติกเนี่ยครับ
พวกโยเกิร์ตไหมคะแล้วก็นมเปรี้ยว
ถูกต้องแหมนะฮะก็แน่นอนว่าโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอาหารหมักดองหลายอย่างนะครับเช่นกิมจิมิโซะนัตโตะนะครับเจอโปรไบโอติกได้หมดเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีงานศึกษาวิจัยเรื่องโปรไบโอติกเยอะมากนะครับเพราะว่าเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเรื่องราวของสุขภาพเราอย่างมากเลยนะครับทั้งสุขภาพลำไส้การขับถ่ายนะครับและยังมีงานวิจัยใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดการอักเสบนะครับปรับเปลี่ยนภาวะนะครับเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันภูมิแพ้ต่างๆนะครับการวิจัยออกมาเยอะมากเลยครับถ้าจะตามเนี่ยเรียกว่าต้องตามสายพันธุ์ต่างๆนะครับที่แต่ละผลิตภัณฑ์เขาใส่เข้าไปนั่นเองครับนมเปรี้ยวโปรไบโอติก Dutch Mill Plus นะครับเป็นนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก LGG และวิตามินซีสูงครับ LGG โปรไบโอติกหรือ Lactobacillus rhamnosus LGG เป็นจุลินทรีย์ดีที่มีชีวิตคอยเป็นเกราะป้องกันที่สามารถเกาะ ติดกับเยื่อบุลำไส้ได้ดีครับ เพื่อไม่ให้จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ และมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ครับ นมเปรี้ยวโปรไบโอติกดัชมิลพลัสมี 3 รสชาติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสพรุนนะครับรสฮันนี่เลมอน และตอนนี้ก็ออกรสชาติใหม่ถูกใจคนชอบเบอร์รี่ครับ อย่างรสอาซาอิเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่หอมกลิ่นเบอร์รี่เข้มข้นขึ้นอร่อยสดชื่นครับ ที่สำคัญหาซื้อง่ายมากนะครับ ใครที่สนใจซื้อได้เลยที่ 7-Eleven ทุกสาขาสาวๆหนุ่มๆที่รักการดูแลสุขภาพ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองกันนะครับ เย้ มาแล้ว กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรจริงค่ะเพราะว่าจะต้อง battle กับใครใช่
ครับ อยู่ฝั่งเดียวกัน
จะมีแบบคุณโอ๊คเนี่ยแหละคอย
<laughs> นี่คือฝั่งธรรมะ
support ตลอด เป็นเพื่อนที่แบบหามานานนะคะ
สงสารเขาไง ทั้งป๊อปทั้งอะไรโอ้จิกกัดจิกกัดจิกกัดนะครับ
ดูสิคะ คนตัวเท่าควายเนี่ย มักจะชอบแบบเรียกร้องความสงสารนะแล้วคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ถูกกล่าวหาว่าไปรังแกเขาดูดิ
มันร้ายมากเลยอ่ะในเทปล่าสุดมันเรียกลุลาว่าซิมงูพิษอ่ะ
มันร้ายมาก จริงเหรอ
จริง โอ้ยอันนี้พูดออกรายการได้ไหมอ่ะโอเคเป็นยังไงสบายดีไม่ได้เจอกันเลยโอปอฝากบอกว่าลุลาช่วงนี้สวยมากโอปอบอกแบบว่า
สบายดีค่ะ โอ้ยใครจะไปสวยสู้คุณโอปอได้ล่ะคะ
นวัตกรรมครับ
จริงเหรอ ไม่มันมีบางเรื่องที่นวัตกรรมก็เข้าไม่ถึงนะคะ คุณโอปอก็สวย คุณลุลาก็สวยก็สวยทั้งคู่ค่ะ <laughs> ฝากขอบคุณด้วยนะคะ
ลุลาเนี่ยสวยมากช่วงเนี้ย รู้สึกตากล้องจะดีนะฮะแล้วพอใครถามก็บอกแมวถ่ายให้
<laughs> อ๋อ
นะฮะช่วงนี้ in love ใช่ไหมฮะ
ก็
ยิงประเด็นมากเลยอ่ะ
จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ คือคุณป๊อปเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเสือกเรื่องของเรามากเขาจะรู้ทันทีเมื่อเรามีแบบจุกจิกกุกกิกอะไรเงี้ย
โอเค
แล้วก็จะคอยชงตลอดคนที่ไม่ควรชงแม่งก็ชงเหลือเกินอะไรเงี้ย
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเลย
เรารู้สึกว่ามันคงเก็บกดเรื่องความรักนะ มันเลยมาแบบเรื่องชาวบ้าน
วันนี้เนี่ยจริงๆจะมี activity ที่เกี่ยวกับแบบงานคราฟต์อะไรเงี้ยเลยนึกถึงลุลาก่อนเลย
<laughs> ค่ะ ต้องหาแบบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้สมาธิเพื่อเลี้ยงให้ตัวเองแบบโฟกัสกับอะไรสักอย่าง เพราะเป็นคนสมาธิสั้นมากเวลาร้องเพลงอะมีคนเดินตัดหน้าไปทีปุ๊บลืมเนื้อแล้ว
บางทีมันเหมือนเป็น social detox เหมือนกันนะการที่เราแบบตัดอะไรออกไปบ้างแล้วก็ให้ได้อยู่กับตัวเองกับผลงานข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยลุลาเป็นคนแนะนำเองที่นี่ใช่ใช่เลย
ใช่ใช่ แถมโอก็จะ art กว่าเราอีกด้วยซ้ำเพราะว่าแบบการ sculpt หน้าของผู้หญิงเนี่ยนะคะ มันเป็น
ตรงนี้หน่อยก็ดีนะ <laughs> สารภาพเลยนะเวลาเจอโดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะ
สายตามจะรุกริกใช่ไหมคะ
มันแอบคิดตลอดเวลา
หน้าผู้หญิงมันคือศิลปะค่ะทุกคน
มัน แต่มันคนละ skill เลยนะ
ใกล้ๆกัน
<laughs> ต้องออกตัวนิดนึงเดี๋ยวไม่มีใครกล้าไปที่คลินิก
เหมือนกัน ก็เลยเลือกอันนี้ให้เขาเรียก
ได
Tufting Workshop เพราะว่าเราคงให้คุณโอ๊คถืออย่างอื่นไม่ได้นอกจากปืนค่ะ
้ Tufting โอ้อย่างนั้นเลยเหรอนี่แต่แอบดูเนี่ยเหมือนปืนเมโซนะ
เอา ถือเลเซอร์มาก่อนไง
<laughs> เหมือนปืนเวลาฉีดเมโซเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่ คือโอ๊คมีน้องไงสองคนอลินอลานแล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงไม่มีใครที่จะตื่นเต้นไปกว่าลูกของโอ๊คแน่ๆแล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงให้เลือกด้วยทำของขวัญให้ลูกดีกว่า
เด็กๆเนี่ยชอบมากพวกงานคราฟต์ยิ่งเป็นงานที่เหมือนกับเป็นทำให้เขาอ่ะ เขาจะตื่นเต้นมากเลย
ใช่ไหมจริงๆเรารู้ได้ยังไงว่าลูกคนไหนชอบการ์ตูนลายอะไร
รู้อุ้ยมันชัดมากยิ่งถ้าสนิทกับลูกนะคุยกันทุกวันอย่างเงี้ยรู้เลย
เขาไปเห็นจากตรงไหนคะทีวีหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไร
อ่านหนังสือครับอลินรันเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือทุกวันแล้วเขาก็จะมีภาพที่เขาชอบแล้วก็จะมีแบบเหมือนกับความชอบส่วนตัวเขาจะชัดมากอลินช่วงนี้ชอบสีแบบสีสันสดใส ชอบสายรุ้งชอบยูนิคอร์นชอบแบบทุกอย่างในบ้านอ่ะคือมันเดาง่ายมากลุลาเปิดประตูห้องเขาเข้าไปยูนิคอร์นสีรุ้งกระจายทั่วห้อง
อ่ะแล้วอลันน่ะ
อลันเหรอช่วงนี้จะอินกับพวกมังกร อินมากตอนนี้สีที่ชอบที่สุดตอนนี้คือสีแดง
หรอ
อลันคืออินสีแดงมากเขาเคยมีแบบ mission ส่วนตัวนะเขาจะใส่สีแดงอย่างเดียว10 วัน เขาคิดของเขาเอง
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็วิ่งมาโชว์ด้วยนะแล้วก็เปิดให้ดูแบบกางเกงในก็แดงนะดูดิ
อ๋อแล้วสองคนนี้ใครเหมือนมารดามากที่สุด
ไม่ต้องเดาเลย นะฮะไม่ต้องเดาเลยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีโอปอสองคนอยู่ที่บ้าน
จริงเหรอ
ก็จะเข้าคู่กัน
น่าจะมีรายการเพิ่มมาอีกสักรายการ
คนนึงเป็นแม่คนนึงเป็นพ่อ
ตอนนี้ได้ร้องเพลงบ้างไหมคะ
โอ้ไม่ได้ร้องเลย
ร้องให้เมียฟังบ้างไหม
เขาไม่ยอมฟังอ่ะผมมาชอบร้องเพลงนะแต่แบบไม่เอาไม่ฟังอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ยิ่งลูกนี่ยิ่งคือไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลูกสาวนี่แบบสมมติเราร้องเพลงให้เขาฟังอ่ะแบบเพลงการ์ตูนที่เขาดูอย่างเงี้ยแบบ Let it go อะไรเงี้ย Let it go ลูกแบบ นะ ซิลลี่แล้วอลันก็จะแบบแดด ทางบ้านไม่สนับสนุนความสามารถเลย
เดี๋ยว
มีวันหนึ่งกลับบ้านไปเจอแม่เปิดมิวสิกวิดีโอให้ดู
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
อะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็พอลูกเห็นก็หัวเราะนึกว่าแกล้ง ก็ยังไม่ยอมรับในเรื่องนี้
คอมพิวเตอร์กราฟิก
ก็บอกว่า oh dad don't be kidding คือไม่เข้าใจตรรกะ
ทำไมเหมือนโดนรังแกคนเดียวทั้งบ้านเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มงานฝีมือเราดีกว่า
อลินเนี่ยเป็นยูนิคอร์นและอลันเนี่ยเป็นมังกร
มังกร
บอกเลยยูนิคอร์นเนี่ยไม่ยากมังกรเนี่ยเครียด
นั่นน่ะ
แล้วจำได้ว่ารูปที่เขาโชว์ให้ดิฉันดูเนี่ยมี3หัว
เขาส่งมาแล้วใช่ไหม
ดิฉันจะลดมันเหลือแค่หัวเดียวค่ะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
บอกอลันว่าอีก2หัวลูกไปดูในซีรีส์เอา
เดี๋ยวไปหาคุณครูดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นี่คุณครูของเราวันนี้
โอ้โห
คุณชอนนะครับ
คุณครูอะทำไมมันเมื่อยคออย่างเงี้ย
สูงมาก
Tufting Workshop ครูชอนนะคะ
เราเริ่มมาสอนตัวนี้แล้วก็เป็นที่นิยมอะครับเราก็เริ่มที่จะ มาแบบว่าอธิบายให้คนที่สนใจว่ามันทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือเราว่ามันไม่ยากแต่มันน่าจะใช้เวลานานเพราะว่ามันก็คือจริงๆมันก็คือมันมีลายเส้นอยู่แล้วเหมือนระบายสีแบบให้ลงช่องแล้วก็แบบสมมติถ้าเรามีแมวอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเอารูปแมวเรามาทำก็ได้เนอะน่ารัก
เอารูปป๊อปมาก็ดีนะ
แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ อ้วนอ้วนอ้วนอย่างเงี้ย น่าสนุกน่าสนุกดีดีเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
โอเค
อุปกรณ์นะครับหลักๆก็จะมีตัวปืน
นี่
ดูลักษณะคล้ายปืนเลเซอร์เมโซ
ปืนเมโส
มีความอันตรายอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะโอ้โห
ห้ามเล็งใส่กันนะ
จะมีกรรไกรพุ่งออกมาเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อน
อ่า ได้ค่ะ โอ
กรร้ไกรอันนี้มีไว้ตัดไหมพรม
อ๋อนี่ไงข้างล่าง
ใช่
คนไข้นั่งอยู่
อันนี้น่าจะเป็น baby face นะคะแบบดึง
เดี๋ยวหมอฉีดหน้าผากให้นะครับ ถึงตาขึ้นหน่อย
เอ อเห็นไหม เราเดาไว้แล้วว่าเขาต้องถนัดปืนนี้มากๆแล้วเขาก็ถนัดมากๆด้วยนะคะแล้วเราก็ไหมพรมใส่เข้าไป
พอได้อยู่พอได้อยู่
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทั้งสองคนประจำที่ก่อน
เคครับ
ประจำที่
ผมเตรียมที่ไว้แล้วขั้นตอนแรกเราจะสเก็ตรูปลงในนี้ก่อน
เข้าสเต็ป
อ่
นะครับผม
ครับนี่แหละครับก็จบตั้งแต่ตอนนี้
า
ต้องวาดด้วยเหรอนี่เขามีโปรเจคเตอร์ช่วยชีวิตเรา
ถ้างั้นเดี๋ยว โอ้เป็นเทคนิคสมัยก่อนเลยเวลาเขาจะ paint เขาเรียก mural art painting อะก็คือฉายเข้ากำแพงแล้วเราก็สเก็ตตามคือโอ๊คบอกว่าเป็กผลิตโชคกลัวเรามากเราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
แล้วก็วาดอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆแต่คือมันเหมือนเรื่องนี้มันเกิดมาแบบ
ป๊อปบอก
มันเกิดมา10 กว่าปีแล้วเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขากลัวเราอะเพราะทุกวันนี้ก็แบบเจอกันก็ปกติไม่มีอะไรแต่สมัยก่อน
รอ แต่เขาก็ไม่ค่อยแกล้งลุลานะ
ไม่เขาไม่ได้แกล้งคือเขาตอนนั้นคือคนเด็กมากแล้วเราก็คือเรายังทำงานประจำแล้วเราก็ยังร้องเพลงด้วยคือเราทำสองงานกลางวันเราทำงานประจำกลางคืนเราร้องเพลงอ่ะมันก็เหมือนแบบเวลานอนเราก็ไม่ค่อยมีรู้สึกว่าจะไปทัวร์แบบโปรโมทเพลงที่คลื่นวิทยุแบบเหมือนเป็นทริปคลื่นวิทยุต่างจังหวัดด้วยกันเป๊กใช่แล้วก็มีอีกหลายคนค่ะเรานอนไปแล้วแต่เป็กยังไม่นอนแต่เป็กก็อยากให้เพื่อนไม่นอนด้วย
อ๋อไปกับลุลาเหรอไปกับลุลาใช่ไหม ใช่เป็กก็จะชอบมาเรียกเป็นนิสัยของเป็กเป็นแบบนี้
แล้วคือเราก็ตื่นมาด้วยสีหน้าที่แบบเหวี่ยงเต็มที่ไงนั่นแหละแค่นั้นเลยไม่เคยไปยุ่งเลยเขาเลยจริงๆคือ
เป็นโอก็ไม่กล้าเรียกลุลาขึ้นตอนกลางคืนนะถ้าลุลานอนไปแล้ว
มันตี 2แล้วไง เออ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเริ่มสเก็ตรูปก่อน
นี่
เย่
ละกันนะครับ
อันนี้เราหามาเองนะเพราะเราคิดว่า
เหมาะกับอลินใช่ไหมโอ้อลินชอบแน่นอน่อันเนี้ย
ใช แค่นี้เองค่ะ
อ๋อโอ้
เอ๊
อันน่ะ
สุดยอด
ต่อไปมังกรนะครับ
มีใครที่ชอบแกล้งลุลาอีกไหม
จริงๆก็ทักคู่แบบคบคู่เลยนะแล้วเป็น nightmare แบบแย่มากๆคือป๊อปโอ๊ตคือสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าแบบกูเกิดมาทำไมวะ
นี่
ทำไมกูต้องมีเพื่อนอย่างนี้คือมันนะชอบไปบอกคนอื่นทั่วเลยว่าแบบกลัวลุลาลุลาดุอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่กลัวเราแล้วไปบอกชาวบ้านแบบนี้จริงๆ
เอาใช่ใช่
มาเดี๋ยวมาสอนม้วนไหมพรมก่อนดีกว่า
ครับ
ได้ค่ะ
ลักษณะนางมันคือกลุ่มนะเราจะเรียกกันว่ากลุ่ม
ค่ะ
กลุ่ม
ได้ค่ะ
เราเอาไหมพรมวางไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็จับที่ปลายไหมพรมนะครับอันนี้คือเครื่องกรอไหมพรมครับให้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มสอดไปตรงนี้ครับแล้วก็
ครับ ครับ
โอเค
เอามาลงร่อง
ลงที่ไว้ตรงกระบอกนี้นะครับจับไว้นิดนึงให้มีลักษณะตึงแล้วก็หมุนมาทางซ้ายของนาฬิกานะครับ
โหรวดเร็วมากนี่มันมือเซียนนี่ว่า
เราค่อยๆประคองมันออกมาที่ให้ทำเมื่อกี้คือว่าเราจะได้ปลายไหมพรมนะครับขึ้นมา 2ปลายเห็นไหม
อ๋อ ทั้งข้างในและข้างนอก
ใช่เนี่ยจับไว้อย่างนี้โอเคไปเราไปที่เฟรมกัน
ค่ะ ยิงแล้ว
เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู2เส้นก่อนนะครับเอาปืนแทงเข้าไปที่ผ้าเลยนะครับ
ครับ
เรายังไม่ยิงชิ้นงานเราจะยิงข้างๆก่อนเพื่อซ้อมก่อน
ซ้อมซ้อม
แทงเข้าไปเลยครับแล้วก็ดัน ปืนขึ้นข้างบนได้อย่างเดียวนะครับลงข้างล่างไม่ได้หมายถึงว่าเวลาเรายิงเนี่ยมือเราต้อง
อ๋อ
ต้องเริ่มจากข้าง
เลื่อนขึ้นไปด้วย
ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนโอ
ล่าง
ยกตัวอย่างการทำวงกลมเนี่ยต้องทำเป็นขีดนะครับขีดไปเรื่อยๆจนเกิดวงกลม
เค อ่า
เดี๋ยวลองยิงให้ดูก่อนเส้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ดึงออกช้าๆ
โอ้
เดี๋ยวที่ว่าดัน
แปลว่ามันจะตัดเมื่อเราหยุด
ใช่ครับมันจะตัดอัตโนมัติถูกต้องสวยงามแต่ดันแรงกว่านี้นิดนึงนะครับ ถูกต้องแล้วก็ดึงออกแล้วก็ขีดขึ้นไปเรื่อยๆ
ฝั่งนี้มันอาจจะดูท้อๆนิดนึงแต่โอ๊คลองหันไปดูอีกฝั่งหนึ่งดิแล้วมันจะดูมีความหวังขึ้นมาทันที
จริงเหรอ โอ้
เออมันฟูเลย
แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเล็มๆอีกทีป่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกทีนะคะ
ของลุลาเขาเข้าใจไงมันเป็นเส้นๆอย่างสวยงามเห็นป่ะดูของโอ๊คดิ <laughs> เหมือนเอาคุ้มอ่ะ <laughs> เป็นแนวแบบทำฟูๆไว้ก่อน
ก็จะเป็นแบบว่าเป็นพรมที่แน่นมากอะ
อย่างนี้ดี ถ้าเทียบกับอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ มีพัฒนาบ้าง คุณสมบัติครบถ้วนนะฮะคนนี้งานฝีมือได้
ทำอาหารเป็น
ศิลปะดี
ร้องเพลงก็เพราะแต่ผัวไม่มี
โอ้ยสามี
ไม่แต่ใครจะมักจะเรียกป๊อปว่าเป็นแบบเป็นสามีเรานะเหมือนเป็นผัว
เงาดำได้พาดผ่าน
แล้วมันอาจจะชอบเรียกเราว่าเมียแก่เมียแก่ น้องยูนิคอร์นขนตางอนนะคะ
โอ้แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวมันจะต้องมีสีครีมนั่นแหละค่ะแต่ว่าเผอิญช่วงนี้ฤดูผัดขนขนเลยร่วงหลอมแหลมนิดนึง
ขนหมด แต่สวยสวยมากหัวลินต้องกรี๊ดนะ
อ๋อ
โอ้ดีใจจังเลย
อะไรน้องเกรซ
วันนี้ได้มาเจอลุลาแล้วก็ได้มาทำงานคราฟต์ด้วยกันด้วยนะครับผม
<laughs> เป็นไงบ้างคะชอบไหม
สนุกมากสนุกมากจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธมาตลอดนะงานคราฟต์นะ
ชอบไหม ทำไมอ่ะเขาคิดว่ามันยากใช่ป่ะ
คือเหมือนรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเรา มันต้องใช้เวลาเยอะมากแน่ๆคือในใจนะคิดว่าพรมแบบนี้เป็นเดือนคือมันเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหมันต้องยากมันต้องทุ่มเทเวลาปรากฏว่าบางอย่างมันก็ทำได้เหมือนกันเนาะ
เออ เออ จริงๆมันมีพรมแบบนี้ที่ใช้มือ ค่อยๆสอยไปเรื่อยๆแต่นี้เราวันนี้เราใช้เครื่อง
นี่ไงถ้าสายที่เขาจริงจัง ก็สนุกได้เหมือนกัน
สนุกแล้วก็แบบคือแค่คิดว่าถ้าทำงานคราฟต์สักทีเราก็อยากทำให้คนที่เรารู้สึกว่าเขาได้ไปเขาต้อง
นะ
happy และตื่นเต้นแน่ๆนั่นก็คือลูกของเธอ
ชิ้นเดียวในโลก
เออชิ้นเดียวในโลก
นี่เดี๋ยวเป็นภาพประวัติศาสตร์นะเอาไปวันนี้ขอบคุณลุลามากเลยที่ชวนมา
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะเราก็มีกิจกรรมอย่างนี้เนาะไปทำกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่เรามาฝากกันแน่นอนใน MR.SMITH นะครับ
ๆได้เลยเจอกันค่ะ
เอาละครับวันนี้ได้พรมมาแล้วนะครับทางร้านเขาไปอัดกาวมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา tufting กันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเด็กๆจะชอบหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีค่ะหรือเปล่าสวัสดีครับ
คุณพ่อ คะคุณพ่อเพิ่งกลับมาเหรอคะ
คุณพ่อเพิ่งกลับมา โอ้ไหนคุณพ่อจะแกะแล้วนะคุณพ่อไปทำ tufting มา tufting ทราบวันนี้ของใครเอ่ยอลินนี่จากคุณป้าลุลานะคะ Do you like it? ด้วย
คุณครับป้า
ว้าว beautiful.